สวยเออสวย หกสิบห้าสิบหกเออสวยเอ้ยมุมเออ สามสิบหกสามสองยี่แปดยี่สี่ยี่สิบสวยบอสจบ สองหมัดสองหมัด สองหมัดเออหมัดท้ายเออ
สวย
ควยไอ้สันนี้ไอ้กระจอกไอ้ควยเยี่ยมงกะเล่เยี่ยกาก็โดน
โอ้ แล้วไปคุยอ่ะแล้วไปคุยอ่ะวองก็เล่ เอาไอ้เหี้ยน้องกูแก้มเงาปะล่ะน้องกูแก้มเงาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะหวายก็ไม่กล้าไอ้เหี้ยขยะ
หักแล้ว หักนี้โคตรโง่เลยนะบอกเลย สวย สวยเล่งไม่ได้หมัดเลยสวยห้าสิบหก ไหลไหล สวย <laughs> สวยโดนถีบไปดิสามห้าบอสสามสิบ เลือดที่อะไรวะเนี่ยยี่สิบ
เจ็ด
สองหมัดนะบอสพี่ใจเย็น หักแล้ว ตอนแม่งแหลกไอ้เหี้ยเออสวยเออสวย สวย ต่อแตกเป็นปะวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังเซอยู่เลยขาแข็งไปน้อง สี่แปด ไปสวยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวนี้ละ เออสี่สิบ สวยบอสยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะ โอ้จอมันแหลกว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยบอส
สิบหก สี่หมัดสองหมัดหมัดเดียว
หมัดเดียว
เออสวย แปดสิบสี่สวยบอส สี่สิบสอง หกสิบสี่เอ้ยหกสิบ สวยสวยจัด สี่สี่สี่สิบ สามหกสามสองสามสองนะ สวย ยี่สิบสี่ยี่สิบ สามหมัดสองหมัดหมัดท้ายเออ หักเออสวยบอสทำไม่ทันสวยระวังตัวไหล ตัวหายระวังตัวหายเออสวยสวย เจ็ดสิบหก สวยปิดมุม สวยห้าสอง สี่สิบสี่ โอ้จอโคตรแหลกเลยเฮียสี่สิบสี่บอส สี่สิบสวยลองมันเด้งได้หมัดนะ สวย สิบสองสามสามหมัดหมัดท้าย หักแล้วบอส แปดสิบสี่แปดสิบ สามหมัดหนึ่งหกสิบสี่หกสิบ ห้าสอง ห้าสองสี่แปดสี่สี่สี่สิบสวยยัดไป สวยเร่งสู้หน่อยเออสิบสองแปดสองหมัดหมัดท้ายเออ
น้ำหมัดหนึ่ง
รอเว้ย
เออ
มันต้องรอ
สวย
เออ
สวยโอ้ตัวตรงไหนเออ มุมมึงเนี่ย เร่งได้ปะ เออหกสิบสวยเออหกสิบ
สวย
ระวังใจโดดบอสเออสวย
สวย
สี่สี่สี่สิบ นำอยู่วะสามหก ยี่สิบสี่ยี่สิบสิบหก สองสามหมัดบอสเออสวยหมัดท้าย
สวย